สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันพันโหดครับ พามาดูเหตุการณ์นี้ครับ รถแท็กเตอร์คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ ติดลมครับ จะมาไถหว่านครับ จะมาไถนา โอ้อยู่เลย นี่ครับติดค่อนข้างลึกด้วยครับ ผานไถแบบ ห้าผาน แบบไถกบ นะครับ นี่ร่องรอย เอาลองดูอีกสักตั้ง แกวินตัวเองแล้วนะครับแต่ว่าไม้หักก่อน นี่มีโซ่อุปกรณ์ ปีนี้เป็นปีของรถไถติดลมเลยเนาะป๋า
แมน
<laughs> ทุกพื้นที่เลยจะต้องเจอแบบนี้
ลมมูจะรู้ เอาอยู่ฟัง เฮ็ดที่มองเฮ็ดให้เขาได้บ่หรอก
<laughs> เจ้าของป๋าบอกเจ้าของนาบอกว่าวิ่งลงได้ไถได้ วิ่งลงมาครับ ข้ามคนาตรงนั้นแล้วก็มานี่ มานี่ยังไม่ได้ไถเลยครับ คือตั้งลำจะไถแล้วทีนี้วางไถปั๊บ รถมันจะจมครับก็เลยยกไถวิ่งตรงออกมา เพื่อที่จะวนออก นะครับ
ความ
แต่ว่า ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับได้ครึ่งทางเท่านั้นเองครับลงเลย
ไปได้บ่ผมอยู่ฝั่ง เอาเสาไม้จากต้นนะ
ไปหาไม้แล้วครับ อยู่ตรงนี้ครับ ใกล้ๆกับโรงเรียนดงพองวิทยา ในเขตพื้นที่ของ บ้านดงพอง ตำบลดงพอง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ สำหรับ เหตุการณ์รถไถคูโบต้าติดหล่ม น้ำไม่เยอะครับ ในพื้นที่นี่น้ำไม่เยอะ ด้านซ้ายนะครับ ล้อหลังด้านซ้ายนี่ลงหนัก ลงหนักกว่าด้านขวา
วางกันจะได้ยอมมาพี่รถ
จมแล้วแกก็เอาไม้มา เพื่อที่จะวินรถขึ้นแต่ว่าไม้หักก่อนแกบอกว่าถ้าไม้ไม่หักได้ขึ้นแล้ว อยู่ติดถนนลาดยางครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปากทางบ้านหนองแวง ถ้าไป ถ้าตามรถไปก็ ถนนเส้นนี้ก็แคนดงสตึกแหละครับ ในเขตของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
กูก็เอาขึ้นได้กูไปใช้ รถลากไปแล้วง่อยทั้งทางไปแล้วมีจังหวะดึง
ในขั้นตอนแรกนะครับ แกก็จะ
จังหวะดึงเบียงขาง
ช่วยตัวเองไปก่อนนะครับ
ถ้าหากไม่มือนี่อีกละ
ถ้าไม้ไม่หักแกบอกขึ้นแล้ว ลองดูก่อน ลองดูอีกรอบหนึ่งก่อน
ถอดหางมันไม่ได้ถอดหาง ถอดหางออกที่ไงหลังคนรถเรา ขอนยังไง
นู่นครับ
ลากขึ้นได้กูเอาขอนไปไว้บ้านขอนนี่กูเอาขอนที่บ้านมาเสาเถียงหน้าก็ได้
มาเลยครับ ท่อนไม้
กูบ่ไปหรอก ผู้ใดพาว่าเฮ็ดจัง
ไม้จะข้ามคลองครับ <laughs> ไม้จะข้ามคลอง คลองคอนกรีตด้วย
โอ้เย็นดีเลย
ลงไปแล้วครับ
เย็นดีเย็นดี
บ่มาหลอกปักบุ้งบอกเว้ยหวังอยู่เยอะก็ มาอยู่
ได้อาบน้ำด้วยเลยงานนี้
งานนี้ผู้กับผู้คนผู้ความมันเป็น
<laughs>
เพราะเรา
ขึ้นน้ำไม่วะ
เออก็สิหาวิธีขึ้นนี่แหละครับเจ้านายก็เอาไม้ลงตั้งพื้นก่อนสิ ไม้ว่าตั้งตั้งพื้นเหยียบไปพาเจ้าของไหลลงไปขึ้นอีก
ปีนี้ติดจากรอบแล้วเนี่ย
นับลืม
นับบ่ครบเลย
นับลืม ปีแรกที่เอาไม้ติดหางเอา
เฮ็ดยากปีนี้เฮ็ดหน้ายาก
เรื่องว่าไม้ติด เท่าไหร่ เท่าไหร่มันต่อเถอะว่าขึ้นมาได้
อ้าวมีการเริ่มเริ่มท้าทายกันเกิดขึ้นแล้วครับ
ตักว่าขึ้นได้ละเจ็ด
<laughs> ระหว่าง ระหว่างเจ้าของรถ กับคนส่งไม้เมื่อสักครู่
ตักว่าขึ้นได้แล้ว
ผ่านไถครับ ผ่านไถ
เรือผ่านยังกระซ้ำนี่ก็ต้องขัน
<laughs>
พออย่างเดียวไม่จะถอดออก
คนส่งไม้บอกเอาขึ้นไม่ได้หรอกให้ไปหารถมาดึง เจ้าของรถบอก ต่อมาเลยห้าหนึ่ง อ้าวเดี๋ยวมาดูราคาต่อรองครับ ราคาต่อหาหนึ่งมาดิ
หานั่นนี่ที่เป็นว่ามาว่าว่าบ่ขึ้น
<laughs>
นั่นคักก็ก็อีกร้อยนึงเอาขี้หมากองเดียวเขาว่า
โอ้ร้อยหนึ่งเอาขี้หมากองเดียวโอ้โหได้เสียงานนี้ <laughs>
โอ้ยเป็นคักตัว ละขึ้นเด้อลูก ใหม่หักผ้าตัวนี้ ผมนี่ในห้องเขาดีนะ เอาใหม่ตัวนี้
ฤดูกาลปีหกห้านี่จมมานับไม่ถ้วนแล้ว
นับลืมนับลืม นับลืมแล้ว
นับลืมครับ ถ้าขีดถ้าขีดเป็นเส้นตรงนี่สงสัย เต็มหน้ากระดาษแล้วมั้งเนาะ
ก็ได้คิดไว้เต็มแล้ว ดีนะพกสู
โซ่นี่ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยขาดแต่เทือน้ำละ คนอื่นเขาขาดแต่อันนี้ไม่เคยขาด นั่นนี่ก็ต้องได้ลากได้ดึงกันอยู่แล้วนะ
อืม นี่รอบนี้เนี่ยจมหนักไหมเนี่ย
หนัก
โอ้ถือ
รอบนี้หนักสุดเลยวิ่งหลอกกูนี่
โอ้หนักสุดเลย ตั้งแต่จมมาฤดูกาลปีหกห้า
แมน
โอ้
ไอ้วิ่งหลอกกูนี่ถือว่าสุดๆแล้ว
แล้วมาอยู่ข้างทางด้วยใครผ่านไปผ่านมาเห็นด้วย
อายสาวขนาดเลย
<laughs>
แหมร้อยหนึ่งเอาขี่ม้ากองเดียวก็เฝ้านี้ก็บันแต่ว่า
ไปก่อนแล้วยานเสีย <laughs> ไปแล้วครับ
ต่อใจมาเนาะทางนี้ งานเขาเลยสอนงาน
สอดไปหากันเลยบอกขึ้นจากไหน
สอดไปหากัน โทรศัพท์ออก
มันไม่จอเสีย
ประมาณที่ถือไปให้ก่อน
มีกล่องเก็บของอยู่
เดี๋ยว รอบนี้หนักสุด สำหรับคันนี้ครับ ไม้ลองผ่านแล้ว ก็ถือว่าอยู่ในช่วงท้ายๆนะครับสำหรับ ฤดูกาลหว่านไถ ฤดูกาลของการทำไร่ทำนาในเขตภาคอีสานครับ อยู่ในช่วงท้ายๆแล้วในเขตนี้อำเภอแคนดงบุรีรัมย์ จมหนักสุดในรอบปีครับ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด มีราคาต่อรองนะครับ ร้อยหนึ่งเอาขี้หมากองเดียว
เอาคนนี้
ขึ้นหรือเปล่า ราคาต่อแบบต่อแบบขาดลอยเลย
คุย
เราก็ได้เห็นประสบการณ์ด้วยนะครับ อยู่คนเดียวก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อรถติดลมนะครับส่วนตัวผม ไม่เคยสัมผัสกับ รถไถติดลมแบบนี้ เพราะว่าผมขับรถไถไม่เป็นครับ ใช้โซ่นะครับเป็นตัวยึด ระหว่าง ล้อกับ ท่อนไม้ ปฏิบัติการนี้เรียกว่าปฏิบัติการวินช่วยเหลือตัวเองครับ วินตัวเองขึ้นจากโลม ในวงการรถ สายนี้เนี่ยเขาจะรู้กันครับ
ไปละ จะลงหนีไปบ้านเฮา
เรียบร้อยครับ ขึ้นหรือเปล่าครับ ร้อยหนึ่งขี้หมากองเดียวราคาต่อ จับตาดูให้ดีครับ วินแล้วครับ โอ้ ขยับแล้วนะครับ ขยับมาห้าสิบเซน
ดับเครื่องก่อน
ทำไงต่อไปครับ
นี่อีกรอบ
เอาไม้มาไว้ด้านหน้าเหมือนเดิม
เนียน ต้องอีกรอบ
ขยับไม้ครับ
อืมบักร้อยนึงเอาขี้หมากองเดียวมึง
<laughs> เราไปใส่แล้ว
มึงเฝ้าหนีตายมึงแก ปั่นต่อ
ต้องต้องถอยอีกหน่อยนึง
แก่ฟังนั่น มันจะได้ปั่น เป็นเลย
ล้อข้างขวานี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ไม้ยังติดอยู่ครับ
ผมเดี๋ยวมันพอใส่รถปั่นซอย
เดี๋ยวจะปั่นเอาไม้ขึ้นมาก่อน ไม้ยังขึ้นมายังยังติดโลมอยู่ แกะไม่ออกครับ
โอ้คือตัดเนี่ย
อ่าไม้ขึ้นมาแล้วครับ
ค่อยเฮ็ดไปที่แล้ว ค่อยจะฟ้องขึ้นนี้ลมวิทย์หมดแล้ว มันมีคนเสียมามึงเน่าดิ ของหน้าก็บ่ได้เงินได้ทุกมือนี่
แล้วแต่ที่เฮ็ดขึ้นได้วะที่
ว้าย หน่อยคนน่ะสิเขาสนใจอ่ะ
ยัดเข้าไปด้านหน้าอีกรอบ
ตัวตกฟังคุณมาละหอดฟังพี่ไว้
ข้างนี้ยังติดอยู่ครับ
เรียนทางดำมือน้องจริงพอ
<laughs> อยู่ขากยากดิ
คิดอยู่แล้ว หน้าสองปีคิดอยู่แล้วอ่ะ เฮ็ดให้เขาได้กับบุญอยู่นะ
อืม แล้วขึ้นแล้วนี่จะไถต่อไหมนี่
ชาวบ้านเขาเลย ต้องฟันกลางเดี๋ยว
อ๋อตรงนี้
น้ำ
ตรงนี้หยุดไว้ก่อน
คือเนี่ยตายคือมันจะ
<laughs> เตรียม
มันนี่ก็
เตรียมตัวยัดไม้อีกครับ
ลงทำไมตายแล้วก็โต ยังยาดองอีกแล้วแรก
<laughs> เบืองยาดองไว้ดิ
แม่แล้วยาดองแล้ว ก็ก้อนกินเขาเล่น นี่แต่ไทยยังห้องกันแล้ว
<laughs> อืม
รถไถอะไรเงี้ย ว่างว่าเขาสอดติดจุกลมมาติดจุกลมแล้วมัน อย่างในเขาจุกขาด พยายามปั่นเกียร์ที่มันสาที่สุด ค่อยๆมันดึงของเองเอา ปั่นแห้งกระตุกแห้งนี่ติดเครื่องแตก
อ๋อต้องแบบช้าๆไปเรื่อยๆ
แม่
นี่ครับได้สูตรด้วยครับ ติดบ่อยจน จนชินแล้วครับ
วิดบอล
รอบนี้ขึ้นแน่นอน
ดูทว่าจักมันสิวิดลมบ่ว่าลมซอย
<laughs>
มาเป็นว่ามันวิดอยู่นี่
อ่าอีกรอบครับ รอบสองครับ สำหรับการวินตัวเอง ยกสองเริ่มขึ้น อ้าวขึ้นแล้วครับ เฮ้ยขึ้นมาแล้ว ขึ้นแล้วครับสุดยอดเลยครับ แต่ว่าไม้ยังแน่นอยู่ ไม้ยังขัดอยู่ มาอีกมาอีก อ้าวอ้าวลดแล้วพอพอ โอ้นี่สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเอาไม้ออกแล้วรอดูครับ จะออกพ้นจุดอันตรายหรือเปล่า เกมยาวหนังชีวิตเลยครับ ทำคนเดียวไม่พึ่งใครเลยครับ สุดยอดมาก แกะโซ่ล้อด้านขวาครับ เอาแล้วครับออกมานะครับ อ่าตรวจเช็คก่อนตรวจเช็คก่อน มีอะไรติดหรือเปล่า เก็บโซ่นะครับเก็บโซ่ม้วนเอาไว้ ข้างในวงล้อ
ไปได้หลาย
เอาละครับส่งสัญญาณแล้วไปเด้ออีลาเอ้ย <laughs> รอดไม่รอดครับ
ปลาสลิดไปกินบ่นี่
ยัง โอ้
ปลาสลิดนี่เลยวะ
ปลาสลิดตัวใหญ่
กี่วันแนวใดบ่นี่
<laughs> มาหาปลาสลิดมาดิ เอารถมาย่ำปลา
เอารถไหนมาเลยหาปลาสลิดนี่บ่
เอารถไหนมาย่ำปลาสลิด
ไปแล้วละบาดนี่ เก็บตัวกัน เก็บตัวเก็บไม้กันมัน
ตราบใดที่ไม่อยู่บนถนนดำถนนลาดยางนี่ก็ ผมยังไม่เชื่อหรอก เผื่อมีก๊อกสอง
นี่ดอก
<laughs>
มันพูดไปยังนี่
ไปน้ำอร่อยหนึ่งเด้อ
นี่นะฮะมองเงินลอยแล้ว
<laughs>
โอ้ล่างครับ
เก็บอุปกรณ์ก่อนครับเดี๋ยว รอสักครู่เดี๋ยวออก
ไม่พร้อมกันเลย แกงคนเน่า ผมเขาคือว่าอะไรนี่
ไม้ครับไม่ทิ้งไม้ เอาใส่หางไปด้วย
เน่าคนเน่า ทำไปอย่างที่เขาแก่ อะไรเนี่ยมัน
เรียบร้อยครับ ต่อไปเป้าหมายครับถนนลาดยางครับคือเส้นชัย อ้าวอ้าว มียกมียก โอ้ สุดยอดครับ ปลอดภัยแล้วครับ ปลอดภัยแล้ว <laughs> กดไลค์เลย อ่า เป็นกำลังใจครับ โหดสุดในรอบปี ราคาต่อก็น่ากลัว ร้อยหนึ่งเอาขี้หมากองเดียว ต่อไปก็ไปตามมาร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาขี้หมาเนี่ย ไปให้กับคนต่อ <laughs> ได้เสียครับงานนี้ ไปแล้วครับ ไปลงแปลงใหม่ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ